ช่วงนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด จัดหนักแบบจุกๆล่าสุดก็เตรียมเปิดกล้องเรื่องใหม่หลายๆเรื่องแน่นอนว่าที่ถูกจับตาคือ ค่ายพอดีคำ ว่าจะเปิดผลงานเรื่องไหนต่อล่าสุดไม่ต้องรอนานแล้วอีกหนึ่งเรื่องเคาะวิวาห์ฟ้าแลบคว้านักแสดงมากฝีมือ ปุ๊กลุกฝนทิพย์ประชันบทบาทครั้งแรกกับนักแสดงหนุ่มตี โตโน่ ภาคิน พร้อมนักแสดงมากมาย เรียกว่าเคมีใหม่ดีต่อใจปีหน้าฟ้าใหม่ต้องปังตามคาดแน่นอน